กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกองทุนววน โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว แผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข ร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือ ที จี โอ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท สมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชนหรือ ที เซ และบริษัทพิมส์เทคโนโลยีจำกัด ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชัน Zero Carbon ภายใต้โครงการการขับเคลื่อนและผลักดันการใช้ประโยชน์จากงานวิจัย แผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บพข พัฒนาชุดแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์เคลื่อนที่สำหรับผู้ประกอบการเพื่อใช้ในการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการชดเชยคาร์บอนจากกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมใหม่เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยโดยบพข กองทุนววน เพื่อพัฒนาและเร่งแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมุ่งเน้นการบริโภคอย่างยั่งยืนและการเป็นสังคมคาร์บอนต่ำโดยใช้วิทยาศาสตร์การวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ
คือแอปนี้นะคะหลังจากที่คำนวณแล้วเนี่ยนะคะจะมีปุ่มกดเลยนะคะว่าท่านเนี่ยจะต้องซื้อคาร์บอนเครดิตพอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะมีแบบ list คาร์บอนเครดิตมาให้เลยว่าจะสามารถซื้อได้ที่ไหนนะแล้วก็จะมีให้จ่ายผ่านมือถือผ่านของแบงก์ต่างๆนะคะแล้วก็จะออกมาเป็นใบประกาศเกียรติคุณให้เลยนะคะณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติด้วยในประเทศไทยด้วยที่เป็นนักท่องเที่ยวพรีเมียมอะค่ะเขาจะสนใจเรื่องนี้กันมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศไทยมีโปรแกรมมีความพร้อมแบบนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวพรีเมียมจากต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมาให้ความสำคัญแล้วก็เหมือนกับสบายใจมากขึ้นที่จะมาเที่ยวประเทศไทยอะค่ะ
กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกองทุนววน โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว แผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข มุ่งสนับสนุนการวิจัยเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ให้เติบโตไปในทิศทางเดียวกับแนวโน้มการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของโลกที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายความสำเร็จในระยะเวลา ห้า ปี คือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมุ่งหมายให้ประเทศไทยเป็น carbon neutral Tourism Destination ด้วยการสร้างนวัตกรรม หรือผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยว จากการท่องเที่ยวแบบปกติ ให้เป็นการท่องเที่ยวที่ปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Carbon Neutral Tourism ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวคุณภาพ เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม เหมาะสมกับบริบทของภาคธุรกิจของไทย ผู้ประกอบการและชุมชนท่องเที่ยว ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ
เรามีโครงการความร่วมมือนะคะระหว่างหน่วยงานต่างๆ ประมาณ แปด หน่วยงานองค์กรด้วยกันนะคะ รวมทั้ง เรามีเครือข่ายที่เป็นผู้ประกอบการในภาคธุรกิจท่องเที่ยว เราจะช่วยขับเคลื่อนทำให้บ้านเมืองของเรานะคะเป็นประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางนะคะของการท่องเที่ยวที่จะต้องทำให้เกิดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้ ก็พัฒนามาสู่การใช้ตัวค่าของภาคบริการท่องเที่ยวที่จะคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์ที่เราเรียกว่าเป็น พี ซี อาร์ นะคะแล้วทางอปก.ก็นำของดีมาให้เรานะคะก็บอกว่าอยากจะให้ทางเราเนี่ยร่วมดำเนินการแล้วก็สนับสนุนงบประมาณเพื่อที่จะทำตัวแอปตัวนี้ขึ้นมานะคะก็คิดว่าแอปตัวนี้จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะบันดาลให้ผู้ประกอบการรวมทั้งพี่น้องชุมชนแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะคะได้สามารถที่จะคำนวณการปลดปล่อยคาร์บอนของตนเองแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งในกิจกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมต่างๆของอุตสาหกรรมไมซ์ก็จะนำพาให้ประเทศไทยของเรานะคะมุ่งหน้าไปสู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูง
ทั้งตลาดวันนี้ที่เราจะไปเจอก็คือทั้งตลาดยุโรปเรียกว่าทั่วโลกดีกว่า ทางทททเองก็ขานรับที่จะรับเส้นทางของเราเนี่ยเข้าไปสู่การตลาดและการประชาสัมพันธ์ นอกจาก ห้าสิบ เส้นทางที่ได้รับมาตรฐานแล้ว ได้ได้รับการรับรองแล้วเนี่ยเรายังผลิตอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ นั่นหมายความว่าทางทททเองเนี่ยจะมีเส้นทางเพิ่มขึ้นที่จะไปนำให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย และแม้กระทั่งคนไทยเองที่เที่ยวในไทย ในการออกแบบของเส้นทางท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยเรามีการออกแบบล่วงหน้า เราออกแบบกิจกรรมที่สร้างสรรค์ แต่ในทุกๆกิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยกลับกันกลับกลายเป็นประหยัดต้นทุนได้มากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนักท่องเที่ยวเองเนี่ยยังจะได้รับความสุขสนุกสนานสุขเต็มที่ดีต่อโลก ก็คือเที่ยวเหมือนเดิมเลยเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ใส่กิจกรรมที่ดีๆให้ให้นักท่องเที่ยวไว้นะคะ
นี่แหละครับแอปพลิเคชัน Zero Carbon สำหรับการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ในโครงการการขับเคลื่อนและผลักดันการใช้ประโยชน์จากงานวิจัย แผนงานการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บพข เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ